ตรงนี้จะเป็นบ้านพักนะครับ ก็จะมีหลังหนึ่งนอนหกคน หลังหนึ่งนอนสี่คน อันนี้ผมดูแล้วน่าจะนอนอยู่กับ หลังสี่คนนะครับ
ครับ
โอเค
จริงๆมันน่าเราน่าจะเอาด้านนู้นเลย นู่นเลย ไม่เดี๋ยว เด็กๆเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องรถแน่ ของเราสิบเจ็ดอ่ะ ในสุดเลย
เอ่อ โอเคเราเดินตามเข้าไป ที่ยืนเมื่อกี้นี้กำลังงงๆครับ ไม่ ไม่แน่ใจว่า ก็บางคนก็เอารถมานะครับอย่างเงี้ย แต่ของเรานี่ เป็นรถทัวร์
อ๋อนึกว่าเข้า
เดี๋ยวเราเข้าห้องกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาไปดูในห้อง
นึกว่ามีจักรยานให้เช่านึกเช่าสักคันต้องคันไม่ขี่เล่น จักรยาน มาคนนี้ดีเลยเก็บละเอียดหมดเลย
เราได้สิบเจ็ดเอฟ
เฮ้ยถอดรองเท้าไว้ข้างนอกก็ได้มั้ง
สิบเจ็ด เอฟ ก็ถือว่าโอเคครับมุมสวยดี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอเค ตอนนี้จะเป็นเตียงสี่เตียงเลยครับ เขาเรียกสี่ที่นอนอ่า แล้วก็จะมีทีวี มีตู้เย็นครับ
ข้างในด้วยเนี่ยหน่อยเนี่ย
มีที่เก็บ มีกระจกครับแล้วก็มี ที่เก็บผ้านะครับ แล้วก็ห้องน้ำโอเคครับมีที่ที่ทำน้ำอุ่นน้ำอุ่น
วางไว้ตรงนี้ อืม หลบเลย
โอเคครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นโรงแรมนะครับ หาดตื้น คลื่นสวยนะครับรีสอร์ท ก็ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูห้องพักแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นห้องพักที่ น่านอนครับน่านอนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพา เดินดูรอบๆ เผื่อใครสนใจจะมาพักที่นี่ก็ บอกว่าห้องสะอาดมากครับ ห้องน้ำก็โอเค อันนี้จะเป็นส่วนของ น่าจะเป็นของเจ้าของที่เนี่ยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้อง ห้องพักเหมือนกันครับ ตรงนี้ดูแล้วน่าจะโทรมาจองก่อน เห็นเขาบอกว่ามี สระน้ำให้เล่นด้วยสำหรับลูกค้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้อง ใส่กางเกงว่ายน้ำหรือกางเกงธรรมดา แต่ถ้าเป็นกางเกง ว่ายน้ำก็จบครับไม่ได้มีมา ไม่ได้เตรียมไว้กับการนี้ อันนี้เป็น โอเคอันนี้เป็น รู้สึกจะมี Wi-Fi เดี๋ยวผมถามเขาดีกว่าอันนี้เป็นจักรยานของลูกค้านะครับ เอาให้เอาจักรยานมาปั่นได้
ไม่ค่ะ
ถัดจาก
หลังหลังเนี้ยที่หลังใหญ่เนี่ยหลังที่สิบหกถัดไปเนี่ยค่ะถึง
หลังใหญ่เนี่ยค่ะหลังนึง
อ่า ที่นี่มี Wi-Fi ไหมครับ
นี่ค่ะขอด้าน
แต่ตอน
อ๋
ในได้เลยค่ะ
นี้ใช้ไม่ได้ค่ะตอนนี้
อโอเค
ใช้เป็นอ่า
เน็ตยังใช้ไม่ได้
หนึ่ง password ต่อหนึ่งเครื่องอะจ้ะ
อืมแล้วจะใช้ได้ประมาณช่วงไหนครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เน็ตสัญญาณเน็ตไม่มีเลย
อ๋อ
อ๋อแต่จะขอได้ใช่ไหมครับอย่างนั้นเดี๋ยวเย็นเย็น
ขอได้ค่ะแต่ว่า
ขอไว้ก่อนได้จ้ะ
เย็นเย็นเดี๋ยวผมมาขอก็ได้ครับ
ตอนนี้สัญญาณเน็ตไม่มีค่ะ
เผอิญว่าเมื่อคืนรู้สึกมีไฟไหม้ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟไหม้สาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เน็ตหรือยังไงอ่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมมาขอไปก่อนเล่นได้คือเล่นได้เนาะ
มาขอได้ค่ะแต่พอดีช่วงนี้ใช้ยังไม่ได้
อันนี้ น้องเขามีที่พักยังครับ
มีแล้วค่ะ
โอเคน้องเขาบอกมีแล้วเดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้ห้องผมครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะเหลือน้อยเดี๋ยวผมเข้าไปเอาแบตดีกว่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวขอเอาแบตแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆอันนี้สมาชิกนอนคืนนี้ในทริป
ผมผมที่เก็บตรงนี้
โอเคครับ
รวมรวมให้แล้วก็ เรียงสามเลยรวมกันแล้วก็
เอ่อเมื่อกี้ แบตหมดครับเราเอาแบตไปชาร์จอยู่ อันนี้ผมก็เดินจากห้องพัก F สิบเจ็ด F เขาก็จะไล่อะไรโซนนี้จะเป็นโซนของสี่ห้องนอนไอ้สี่ห้อง หนึ่งห้องสี่เตียง แล้วก็จะมีอยู่โซนหนึ่งก็คือ เป็นหนึ่งห้อง แล้วก็ หกเตียงครับ อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ในส่วนของ โอเคตัวนี้เป็นในส่วนของ หนึ่งห้อง หกที่นอนนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศ มีโซดา มีน้ำแข็งพร้อมนะครับมุมนี้ อันนี้ผู้ร่วมทริปนี้นะครับ โอเค แล้วผมพาเดินไปรอบๆ อันนี้เขาขนเสบียงกันอยู่ครับ <laughs> เขาบอกเขาบอกเอาเบียร์เข้าไปด้วยครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินรอบๆก็ โซนนี้จะมีในโซนของ ทริปที่เป็นของคนอื่นมาออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสระกันเนาะ
ถ้าเขา ให้ใส่ชุดว่ายน้ำลงมา
อ่าทำไมนะน้องเขาบอกว่าสระต้องมีชุดว่ายน้ำ แล้วเราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาตอนแรกผมกะจะซื้อมาอยู่แล้ว แล้ว ไม่คิดว่า นะ เขาจะมีกฎแต่จริงๆแล้วมันก็มีกฎนะ แต่บางที่เราก็อนุโลม
ไม่น่า อนุโลมง่ายๆนะ สองพันนะต่อผืนนะ
แต่อ้าวโหน้องเขาบอกสองพันครับ เราก็ถ้าไม่งั้นก็ต้องออกไปซื้อชุดกางเกงว่ายน้ำ อ่าโอเคเดี๋ยวเราดูตรงนี้ นี่ก่อน อ่ะผมเจอแล้วครับเจอ <laughs> อย่างที่น้องเขาบอกเลย ก็คือ ต้องมี ชุดกางเกงว่ายน้ำนะครับ ไม่งั้นโดนปรับฝ่าฝืนโดนปรับ สองพัน นะครับ น่าเล่นครับน่าเล่น สำหรับคนที่จะมา เล่นน้ำจืดนะครับส่วน ถ้าใครอยากจะไปเล่นที่ชายทะเลก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ มีโซนของชิงช้าให้นั่งครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นการ ทำอาหารกินกันหรือว่าเป็นของที่โรงแรมเขาจัดให้นะครับ เราก็จะมีในของในส่วนของเย็นนี้น่าจะมากินตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชายหาดละ อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งแป๊บนึง สวยครับสวย อ่ะมาผมไม่อยู่ในส่วนของจะขึ้นไปดูสระน้ำที่ น่าจะเตรียมกางเกงว่ายน้ำมานะครับ เพราะเวลา เราขี้เกียจไป ลงทะเล เราก็สามารถมาเล่น น้ำจืดได้ สระน่าเล่นนะครับแต่ต้องเย็นๆเฉพาะชั่วโมงนี้ร้อนมาก เดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งไว้แป๊บนึง อ๋อที่นี่เขามีบริการให้เช่าชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ ก็ตามราคาเลย ค่าบริการสระก็คือผู้ใหญ่หกสิบค่าชุดหกสิบ นะครับค่ามัดจำชุดสองร้อยบาท นะครับ ก็ เปิดให้เล่น ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะถึงประมาณสี่ทุ่ม ไม่ใช่ครับ นี่ก็ มาในสภาพแบบนี้ครับ บอกเลยว่าร้อนมาก อันนี้เป็นบรรยากาศที่ น่าเล่นน้ำตอนประมาณบ่าย บ่ายกว่าๆครับ ถ้าไม่กลัวดำนะ ตอนนี้ผมก็ใส่แขนสั้นมาเลย แล้วอันนี้อีกในโซนหนึ่งก็คือเป็น อีกโรงแรมหนึ่งครับ เขาก็จะมี ให้บริการของในส่วนของบานาน่าโบ๊ท อันนี้เข้ามาในเขตของโซนที่เราพักแล้วครับ ในทริปนี้นะครับ หาดทรายขาวนะครับ แต่ว่ามัน ช่วงหนึ่งโมงนี้มันแดดมันยังร้อนจัดนะครับ อ่า นี่พี่ก็มาส่งครับ มาจากไหนกันครับ
มาจากโคราชครับ
อ๋อโคราชผมมาจากพิโลกครับผม ครับ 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 บรรยากาศเป็นกันเองครับ อ่า โอเค มีของขายรับรองคืนนี้ ยังไงก็ไม่อดครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินดูในส่วนของ อ๋อ โอเค ตอนนี้มีในส่วนของห้องอาหาร ห้องแอร์ด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้มันมีในส่วนของห้องแอร์ที่เป็นห้องจัดประชุมสัมมนากินข้าวด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ผมจะมา ใช้บริการห้องนี้ป่ะ ก็ เดี๋ยวเราพาไปดูสวนน้ำดีกว่า ดูสระน้ำ เอ่อ ผมอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ ก็ จะไปทานข้าวเย็น แต่ว่า เราก็จะมาเก็บบรรยากาศช่วง เขาเรียกว่า ทไวไลท์ นะครับ ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ตอนนี้มีคนออกมาละ เพราะแดดเริ่มเบาลง แล้วก็ คนที่มาพักมีจำนวนเพิ่มขึ้น นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามเก็บภาพให้ดูเลยครับ สาวๆก็มาเยอะครับ แต่ถามว่า แดดก็ยังก็ยังพอแรงอยู่นะครับ ทางนู้นน่าสนใจมาก เราจะตามไปดู เหมือนการทริปรับน้องเลย อันนี้ห่วงยางเช่าไงครับ อ๋อมีสี่สิบสามสิบ อ๋อ โอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งจากที่เราพักนะครับที่ที่มีบานาน่าโบ๊ท ที่มาถ่ายภาพนิ่งไว้ครับ ก็จะมี การ เป็นนางแบบ นะครับ น่ารักดีครับ อ๋อเป็นกิจกรรมรับน้องครับ
อ้าว พี่จะให้เวลานะครับในการต่อทั้งหมด ห้าผลงานเพลง ถ้าเกิดว่า พวกเราพร้อมแล้ว สามสี่เริ่มไอ้ก็รู้พัทยาอยู่ก็รู้พัทยาอยู่ก็รู้ว่านั่นคือพัทยาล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 า
น้องเขามีความสามารถมากเลยครับ
อยู่ก็รู้พัทยาอยู่ก็รู้ว่านั่นคือพัทยาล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 า ใส่น้ำใส่น้ำไม่เต็มตุ่มตุ่มใส่น้ำใส่น้ำไม่เต็มตุ่ม ชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตุ่มตุ่ม โละโละโละตุ่มนี่ตุ่มวายตุ่ม วายตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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  น้อยอ้วนน้อต้อนี่คือ นี่คือ ยามที่เรา ยามที่เรา รักฉันลงแล้วก็ชงฉันต่ออ่ะเก่งก้านใบช้าช้าไปก้านจริงอ่ะเก่งก้านใบช้าช้าไปก้านจริงฝนตกลงมาเลยเล่นฝนตกลงมาเลยเล่นช้าช้าเก่งก้านใบช้าช้าเก่งก้านใบ กิจกรรมเป็นสิ่งนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำให้ใจเบิกบานกิจกรรมสร้างความสำราญใจ กิจกรรมเป็นสิ่งนำแห่งความสำเร็จกิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำให้ใจเบิกบานกิจกรรมสร้างความสำราญใจ เก็บหวยถ้วยใหญ่ๆใส่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น น้องน้อยน้ำผ่านมาเห็น น้องน้องน้ำผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้างแงะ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 ช้างแงะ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 ช้างแงะแงะแงะ
น่ารักดีครับกิจกรรมนี้
หมดเวลา
เป็น กิจกรรมน่ารักน่ารักน่ารักของน้องๆเขา
พอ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  นะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับคณะกรรมการเราก็ได้ตัดสินแล้วว่า
น่ารักดีครับน่ารักดี น่ารักดีครับน่ารักดีครับ เป็นกิจกรรมที่ สมานสามัคคีกันดี Sweet disposition.